คำถามเด็กอายุประมาณแปดขวบกว่าครับอาจารย์แปดขวบครึ่งค่ะ
อ้าวลองถามดูลองถามดู
นมัสการครับพระอาจารย์ ผมอยากรู้ว่าทำไมพระอาจารย์เลือกที่มาจะเป็นพระ ไม่ไปทำมันแบบอาชีพอื่นๆครับขอบคุณครับ
เป็นเป็นอาชีพนักบินนี่มันสูงแล้ว บิณฑบาตนะบิณฑบาตนักบิน เมื่อก่อนก็มีอาชีพหลายอย่างเหมือนกันนะนะ
อ๋อเหรอคะ
ทำ ทำนาก็เคยทำเต็มที่มาแล้วเป็น carpenter ก็เป็นมาแล้ว
อ๋อ carpenter ช่างไม้อะเหรอคะ
ใช่รับเหมาก่อสร้างบ้านสร้างเรือนก็ทำมาแล้วเป็น singer ก็เป็นมาแล้วร้องกองเชียร์รำวง
ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วก็เที่ยวสนุกสนานกับหนังตะลุงเป็นลูกเขาเรียกเป็นลูกคู่คือว่าฝ่ายดนตรีของหนังตะลุงอ่ะมือกลองมือกลองก็เป็นมาแล้ว
อือหือ ค่ะ อือหือ
แต่พิจารณาดูแล้วนี่ชีวิตมันก็ไม่ไม่มีอะไรแน่นอนนะพอมาบวชแต่บวชนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะบวชนะก็เรียกว่าบวชนาคไฟบวชนาคไฟบวชนาคศพก่อนเผาฮะคิดว่าจะบวชสักสิบวันพอบวชพอคิดว่าบวชสิบสิบวันก็ที่เขาขอร้องให้บวชนะแล้วก็เลยไม่ขัดใจกันไม่ได้อาขอให้บวชนาคไฟพรุ่งนี้ก็เลยนึกคำตอบไม่ออกว่าจะบวชหรือไม่บวชก็ออกเดินเฉยมาเนี่ยแต่ที่ที่งานศพมันอาจารย์ก็ไปนั่งอยู่ด้วยพอก็นั่งไปจนถึงเที่ยงคืนนู่นพอเที่ยงคืนท่านก็เรียกอืมไปบวชก็ไปท่องคำเอสาหังการนาคนิดหน่อยก็ไปอาจารย์ไปถึงก็ท่องคืนนั้นนะรุ่งเช้าบวชเลยคิดว่าจะสักสิบวันพอบวชแล้วอ่านหนังสือดูเออมันก็ดีนี่นะแล้วก็ทบทวนวรรณกรรมตัวเองนี่เราก็ไม่ได้เรื่องอะไรอยู่เอาไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรสักอย่างพอเห็นธรรมะอย่างนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วบวชแล้วอายุเราก็ถึงยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดแล้วบวชให้พ่อให้แม่สักพรรษาได้เลยก็เลยอยู่ต่อจินตนาการวาดฝันตัวเองว่าเราไหนๆก็มาแล้วอายุไม่เกินสามสิบห้าจะต้องได้ศาสนศาสตร์บัณฑิตจบปริญญาตรีแผ่นหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็จบประโยคเก้า
โอ้
แล้วก็จะสึกไปเป็นอนุศาสนาจารย์ก็คิดมาอย่างนั้นนะแต่พอมากรุงเทพก็เปลี่ยนความคิดคิดต่อว่าเอ้ยเราเรียนปริญญาโทอีกสักใบดีกว่าพอเรียนปริญญาโทจบก็ยังไม่ถึงสามสิบห้าเฮ้ยเราเป็นเด็กนักเรียนนอกสักชั้นดีกว่าก็เลยไปเรื่อย
อ๋อ ปริญญาเอกเลยปริญญาเก้าเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ๆเรียนปริญญาเอกเลย ปริญญาปริญญาเก้ามันได้ตั้งแต่เมื่ออายุสามสิบเอ็ด
โอ้สาธุอื
เพราะนั้นสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าก็เรียนปริญญาเอกอีกสามปีสามสิบแปดจบไอ้ที่คิดว่าจบปริญญาเอกแล้วจะมานอนให้สบายนะนี่คิดผิดอย่างเดียวจบปริญญาเอกแล้วไม่ได้นอน
มค่ะ
วันทั้งวันเนี่ยเมื่อวานกันทั้งวันนี้วันนี้นี่เสร็จจากนี้เดี๋ยวจะต้องออกไปนครชัยศรี
อ๋อ
กลับมาจากนครชัยศรีแล้วเดี๋ยวกลับมาทางประเทศที่วัดเทพศิรินทร์อีก
ไปทำงานหลายงานเลยนะ
เทศเทศวัดเทพศิรินทร์เสร็จกลับมาต้องออกรายการพุทธานุภาพอีก
ให้สมกับที่ได้ปริญญาเอกกับปริญญาเก้านะคะพระอาจารย์ใช้ความรู้ให้คุ้มนะคะ
มันไม่สมว่าจะได้นอนมันไม่ได้นอน
<laughs>